สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับช่อง Max Active นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ การฝึกการทรงตัวอยู่กับที่นะครับ หรือ Track stand นะครับ การฝึกการทรงตัวอยู่กับที่หรือ Track stand นี้ก็เป็นท่าพื้นฐานสำหรับน้องๆมือใหม่ ย้ำนะครับว่ามือใหม่ มือใหม่จริงๆครับ ที่ต้องใช้ท่านี้เป็นท่าพื้นฐานสำหรับการบังคับรถควบคุมรถ จะทำให้เรารู้จักจักรยานเรามากขึ้น ถ้าเราทำท่านี้ได้ ทำท่านี้นิ่งแล้วอ่ะ ท่าอื่นๆมันก็จะเป็นผลพลอยได้จากท่านี้ต่อเนื่องไปครับ เข้ามาฝึกการทรงตัวแบบที่หนึ่งครับ การทรงตัวแบบยืนนะครับ การทรงตัวแบบยืนนี้ เราเริ่มได้โดยการขี่มาช้าๆ แล้วก็เบรก แล้วก็ใช้เท้าสองข้างขนานกันครับ เท้าด้านถนัดจะอยู่ให้อยู่ด้านหน้า ด้านหลังก็ให้ขนานกันครับ จะทำให้ท่ายืนบนจักรยานของเรามั่นคงมากกว่าครับ การยืนเท้าไม่ขนานกันแบบที่เห็นนี่ครับ การยืนแบบเท้าด้านหนึ่งอยู่ข้างล่าง เท้าด้านหนึ่งอยู่ข้างบน มันจะทำให้การทรงตัวยากขึ้นครับ การขึ้นทรงตัวแบบนี้จะทำให้เราทรงตัวยาก จนเราอยากเลิกไม่อยากจะทำเลยครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้ผิดนะครับ ควรเริ่มที่บันไดขนาน หรือให้บันไดข้างหน้าสูงขึ้นนิดนึงครับ องศาสูงกว่าข้างหลังได้นิดนึง เพื่อที่จะทำให้การกดบันไดเวลาเราขึ้นไป ให้บันไดกดลงแล้วรถจะพุ่งไปข้างหน้า จากนั้นเราก็ดึงเบรกให้รถหยุด แล้วเราก็ทรงตัวบนเท้าที่ขนาน เบรกหน้าเบรกหลังจะช่วยหยุดรถ จากการที่เรากดบันไดในข้างที่องศาสูงกว่า พอเรากดบันไดปุ๊บ เบรกหน้าเราก็ดึงเบรกไว้ พอรถจะไปเรากดบันไดรถจะไปเราก็ดึงเบรกไว้ จะช่วยให้เราทรงตัวอยู่บนจักรยานได้ดีขึ้นครับ ต่อไปเราจะทำ track stand แบบเบาะสูงนะครับ แบบต่อไปเป็นการทรงตัวแบบนั่งเบาะหรือแบบเบาะสูงนะครับ สำหรับรถที่เป็นรถ cross country ที่ไม่สามารถที่จะปรับหลักอานให้ยุบลงได้นะครับ มันก็จะมีหลักการที่แบบว่าเบาะจะต้องสูง ขาต้องสุดใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราจะฝึก track stand เราก็ต้องมีเบาะที่สูง หลักการก็จะเหมือนกันกับแบบยืนนะครับ เพียงแต่เราต้องเพิ่มองศา ของเท้าที่ถนัด ให้มากกว่าแบบยืนนะครับ เพื่อที่จะเป็นการกดบันได ให้รถดันไปข้างหน้า แล้วก็เราก็ดึงเบรกไว้นะครับ เมื่อคนดูเข้าใจหลักการของ Track stand แล้วก็จะสามารถทำได้ง่ายนิดเดียวเองครับ การ Track stand แบบที่สาม การทรงตัวแบบ นั่งปล่อยมือครับ การทรงตัวแบบนั่งปล่อยมือก็จะเป็นการเพิ่มระดับการทรงตัว เราสามารถทรงตัวแบบ ที่หนึ่งแบบที่สองได้คล่องแคล่วแล้ว เราก็จะสามารถทรงตัวแบบที่สามได้ครับ โดยการที่เราจะ ปล่อยมือข้างหนึ่ง ปล่อยขาข้างหนึ่ง แล้วเราก็ ค่อยๆทรงตัว ไม่ให้รถมันล้มครับ หลักการก็คล้ายๆกันกับแบบทรงตัวแบบธรรมดาครับ แต่เราก็ค่อยๆเพิ่มระดับปล่อยมือปล่อยเท้า ต่อไปก็เพิ่มระดับขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ปล่อยมือปล่อยเท้า แล้วก็เอาเท้าประคองล้อหน้าไว้ ทีนี้เราก็จะปล่อยมือทั้งสองข้าง สาเหตุที่เราต้องเอา เท้าประคองล้อหน้าไว้ก็คือ เวลาเรากดบันไดข้างที่ถนัด ลงไปนะครับ รถมันก็จะเคลื่อนไปข้างหน้า เราก็เลยเอาขาอีกข้างหนึ่งมาห้ามล้อไว้ เพราะว่ามือเราปล่อยออกไป เราจะไม่สามารถที่จะดึงเบรกได้ เราก็เลยเอาเท้าข้างหนึ่งมาประคองล้อเลี้ยงไว้ เลี้ยงล้อหน้าไว้ ข้างหนึ่งก็กดบันได มันก็จะเป็นการ balance ตรงที่กดแล้วก็หยุดกดแล้วก็หยุด เราก็จะสามารถทรงตัวแบบปล่อยมือได้ครับ การฝึกแบบนี้ก็ต้องใช้เวลา นานพอสมควรครับ เราก็ต้องฝึกฝึกทุกวัน ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับ ผมใช้เกียร์นี้เกียร์กลางๆครับ แล้วแต่ความถนัดครับ อย่าใช้หนักมาก หนักมากเราจะ control รถได้ยาก เราใช้เกียร์กลางๆ ถ้าใช้เกียร์เบาเกินไป มันก็จะวืดครับ ที่ผมฝึกผมก็ใช้เกียร์ปานกลางนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม ถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วจะมีคลิปต่อไปเป็นคอนเทนต์อะไรก็โปรดติดตามได้เลยนะครับ